สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่ครูจะสอนให้นักเรียนชั้นป .4 ก็คือเป็นเรื่องของการหารนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการคูณไปกันแล้วนะคะ สำหรับวันนี้การหารเนี่ยเด็กๆไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งการหารเนี่ยมันจะมีความหมายว่าอย่างไร มีวิธีในการหารกี่วิธี และแต่ละวิธีมีวิธีการหารอย่างไร เด็กๆจะไปทบทวนกันจากคลิปนี้กันเลยค่ะ เป้าหมายของการหารนะคะ การหารก็คือการแบ่ง หรือการนับลดครั้งละเท่าๆกัน สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือจะใช้เครื่องหมายขีดตรงกลางแล้วมีจุดบนจุดล่างแบบนี้นะคะ ใช้เขียนแทนในรูปของประโยคสัญลักษณ์เช่น 72 หาร 8 เราจะเรียก 72 ว่าตัวตั้งและเรียก 8 ว่าเป็นตัวหารค่ะ การหารนะคะจะมีอยู่ 2 วิธีก็คือการหารสั้นและการหารยาวนะคะ การหารจำเป็นที่นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องของการคูณและการลบ เพราะฉะนั้นนักเรียนท่องสูตรคูณได้แม่นยำก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการหารมากๆเลยค่ะ การหารจะมี2อย่างก็คือการหารลงตัว การหารลงตัวก็คือการหารที่มีเศษเป็นศูนย์ก็คือหารแล้วพอดีไม่เหลือเศษนะคะ และการหารไม่ลงตัวก็คือการหารที่มีเศษมากกว่าศูนย์และเศษจะต้องน้อยกว่าตัวหารหรือตัวตั้งค่ะน้อยกว่าตัวหารค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีในการหารอย่างแรกเลยก็คือการหารยาวนะคะ เด็กๆไปดูวิธีการหารยาวกันเลย นะคะ การหารเราจะรู้ว่าเราหารถูกได้อย่างไร เราจะต้องมีวิธีการ ตรวจคำตอบนะคะ ซึ่งวิธีการตรวจคำตอบจะมี2อย่างก็คือการหารลงตัว เราจะเอาตัวหารคูณผลหารผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเท่ากับตัวตั้งค่ะ ตามสมการที่มีสีเหลืองนี้นะคะ กับอันที่2นะคะก็คือการหารไม่ลงตัว ซึ่งสามารถตรวจสอบได้โดยใช้สมการ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารและบวกด้วยเศษค่ะ นักเรียนสามารถใช้สมการนี้ในการตรวจคำตอบของผลหารของนักเรียนได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ การหารที่ตัวหารมี1หลักค่ะ อย่างเช่น 735 หาร 3 เราเรียก 735 ว่าตัวตั้ง และเรียก 3 ว่าตัวหารค่ะ มีเครื่องหมายหารอยู่นะคะ วิธีการ เขียนเครื่องหมายหารเป็นอันดับแรกนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นเครื่องหมายหารยาว เอาตัวตั้งก็คือ 735 ไว้ด้านใน และเอา 3 ซึ่งเป็นตัวหารไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารค่ะ แล้วเราจะเริ่มทำการหาร ซึ่งการหารเราจะเริ่มจากตัวด้านหน้าไปหาตัวด้านหลังนะคะ 7 มากกว่า 3 หาร 3 ได้ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 ค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 5 3 ครั้งเกิน เพราะฉะนั้น 7 จะหาร 3 ได้ 2 ครั้งค่ะ แล้วเราเอาผลลัพธ์ 2 ไปใส่ไว้ด้านบนนะคะ เห็นไหมคะ 3 2 6 3 3 9 ได้ 2 ครั้งค่ะ เอาผลลัพธ์ 2 ไปใส่ด้านบน ซึ่งเราใช้ไป 6 ค่ะ ใส่ 6 ไว้ด้านล่างเลข 7 นะคะ จับลบกัน 7 ลบ 6 เหลือ 1 ค่ะ ดึงหลักถัดไปก็คือเลขในหลัก 10 ลงมาช่วย ก็คือเลข 3 ค่ะ ตัวตั้งของเราจะกลายเป็น 13 แล้วนะคะ ซึ่ง 13 มากกว่า 3 หารด้วย 3 ได้ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 ค่ะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 5 5 ครั้ง เราใช้ 15 มันเกิน เราจะได้แค่ 4 ครั้งค่ะ 3 4 12เราเอาผลลัพธ์ 4 ไปใส่ด้านบน และเราใช้ไป 12 เอามาลบออกค่ะ ลบออกเหลือ 1 นะคะ ดึง 5 ในหลักถัดไปมาช่วยค่ะ ซึ่ง 15 มากกว่า 3 หาร 3 ได้นะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ค่ะ จับลบกันเหลือ 0 แบบนี้หารลงตัวพอดีนะคะนักเรียน นี่คือวิธีการหารแบบหารยาวค่ะ หารลงตัวนะคะ ครูจะพานักเรียนดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ว่า735 หาร 3 มีค่าเท่ากับ 245 คำตอบคือตัวสีแดงด้านบนนั้นนะคะ เป็นคำตอบของผลหารข้อนี้ค่ะ 245 นะคะนักเรียน ตรวจสอบคำตอบนะคะ เอาตัวหารคูณผลหารจะต้องได้เท่ากับตัวตั้ง ตัวหารคือ 3 ผลหารคือ 245 แล้วให้เรียนเอา 3 คูณ 245 ก็จะได้735 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราถูกค่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ตัวอย่างที่ 2 194 หาร 6 ค่ะ ขั้นแรกใส่เครื่องหมายหารยาวนะคะ เอา 194 เป็นตัวตั้งไว้ด้านในเครื่องหมายหาร เอา 6 ซึ่งเป็นตัวหารไว้ข้างหน้านะคะ 1 หาร 6 ไม่ได้ เพราะ 1 น้อยกว่า 6 หารไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ เห็นไหมคะ 1 น้อยกว่า 6 หารไม่ได้ เราจะใส่ 0 เราก็เอาเลข 9 ที่อยู่ในหลัก 10 มาช่วยนะคะ ก็จะได้เป็น 19 แล้วนะคะ 19 1 ดึง 9 ลงมานะคะ เราใช้เป็น 0 19 มากกว่า 6 แล้ว หารได้ท่องสูตรคูณแม่ 6 ค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 ถ้า 4 ครั้งเกิน ใช้ได้แค่ 3 ครั้งค่ะ 6 3 18 เอาผลลัพธ์ 3 ไปใส่ไว้ด้านบน เอาค่าที่เราใช้คือ 18 มาใส่ไว้ด้านล่างค่ะ เอา 19 ลบออกจาก 18 นะคะ ลบกันเหลือ 1 ดึง 4 ลงมา 14 มากกว่า 6 แล้ว หาร 6 ได้เราก็ต้องสูตรคูณแม่ 6 ค่ะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 5 3 ครั้งเกิน จะใช้ได้แค่ 2 ครั้งค่ะ 6 2 12 เอาผลลัพธ์ 2 ไปใส่ไว้ด้านบน เอา 12 มาลบออกจาก 14 ค่ะ 14 ลบ 2 ก็เหลือ 2 ข้อนี้หารไม่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ 194 หาร 6 ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็น 32 เศษ 2 ค่ะ 32 เศษ 2 นักเรียนเอามาตรวจคำตอบได้นะคะ ว่าผลลัพธ์ที่เราหามาถูกต้องหรือเปล่า วิธีการตรวจคำตอบนะคะ เอาผลหาร คูณตัวหาร บวกเศษ จะต้องได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ 32 เศษ 2 นะคะ เพราะฉะนั้น เราไปตรวจสอบคำตอบกันค่ะ ตัวหารคือ 6 ผลหารคือ 32 บวกเศษ 2 ได้ 194 คำตอบที่ได้จึงถูกต้องค่ะ เด็กๆรู้วิธีการหารยาวไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหารสั้นกันนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อที่ต้นคลิปนะคะว่าการหารมี2วิธีก็คือการหารยาวแล้วก็การหารสั้นนะคะ การหารยาวเป็นการตั้งหารโดยนำตัวหารไปหารตัวตั้งทีละหลักเริ่มหารในหลักซ้ายมือก่อน จึงหา แล้วจึงหา ผลหารในหลักถัดไปทางขวามือนะคะ ตามลูกศรนี้เลย สัญลักษณ์การหารยาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันที่2คือการหารสั้น ใช้วิธีการเช่นเดียวกับการหารยาวแต่เขียนในรูปแบบการหารที่แตกต่างกัน จะสั้นกว่าและใช้พื้นที่น้อยกว่าค่ะ การหารสั้นสัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเหมือนหงายท้อง เอาเครื่องหมายหารยาวมาหงายท้องนะคะนักเรียน ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหารสั้นกันดีกว่าค่ะ เราจะเริ่มหารทางขวามือไปทาง หารจากซ้ายมือไปทางขวามือนะคะ การหารสั้นที่มีตัวหาร เป็นเลขหนึ่งหลักค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะในการหารสั้น 9,252 หาร 6 ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้นค่ะ เอา 9,252 ตัวตั้งไว้ด้านในค่ะ แล้วเอา 6 ที่เป็นตัวหารไว้ด้านนอก หารทีละหลักจากทางซ้ายมือก่อนนะคะ 9 มากกว่า 6 หารได้ 1 ครั้ง 9 1 6 1 6 ค่ะ 9มากกว่า 6 หารได้นะคะ 6 1 6 6 2 12 ได้ 1 ครั้งค่ะ เราก็ใส่ผลลัพธ์ 1 ไว้ทางด้านล่าง แล้วเอา 9 ไปลบจาก 6 เหลือ 3 เอา 3 ทดไว้ข้างหน้าเลข 2 ค่ะ ต่อไป32มากกว่า6หาร6ได้แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่6นะคะ เห็นไหมเราทด3ไว้ข้างบนดูกับเลข2ในหลักถัดไปก็จะเป็น32ค่ะ32มากกว่า6แล้วหารได้นะคะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36ได้5ครั้งค่ะ6 5 30เอาผลลัพธ์5ใส่ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วเอา32ลบออกจาก30ค่ะ ตัวตั้งของเราคือ32เราใช้ไป30เอา32ลบ30เหลือ2ค่ะ ก็จะกลายเป็น25 25มากกว่า6หาร6ได้นะคะเราก็ท่องสูตรคูณแม่6ค่ะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 10ถ้า5ครั้งเกินใช้ได้4ครั้งค่ะเอาผลลัพธ์4ไปใส่ไว้นะคะ แล้วเอา25ที่เป็นตัวตั้งลบออกจาก24ที่เราใช้ไปเหลือ1ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผลลัพธ์ที่ได้เอา12ในหลักสุดท้ายนะคะหาร6ได้2ครั้งค่ะ6 1 6 6 2 12เอา2ไปใส่เพราะฉะนั้นข้อนี้หารลงตัวนะคะ เพราะ12ลบ12เหลือ0ลงตัวพอดีค่ะไม่เหลือเศษ เดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างข้อที่2กันนะคะ ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน ตัวคำตอบได้นะคะผลหารคูณตัวหารต้องได้เท่ากับตัวตั้งซึ่ง6คูณกับ 1,542 คำตอบของเราได้เท่ากับตัวตั้ง 9,252 จริงค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ป.4 ก็จะเป็นเรื่องของการหารนะคะ มีทั้งการหารยาวและการหารสั้นรวมถึงให้ตรวจสอบคำตอบด้วยค่ะ มาดูข้อแรกนะคะ ครูอธิบายให้ดูอย่างละข้อ อันนี้ตัวตั้งคือ 54,870 นะคะ เด็กก็เขียนเครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารคุณนิวรรณน่าเกลียดจังเลย 54,870 หาร 3 นะคะอ่ะเริ่มหารจากทางซ้ายมือไปขวามือนะคะ5หาร 3 ได้ 1 ครั้ง เพราะ5 3 1 3 3 2 6 ใช้ไป 3 นะคะจับลบกันเหลือ 2 ดึง 4 ลงมาอ่ะ24 หาร 3 ได้กี่ครั้งก็ 3 1 3 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 จับลบกันเหลือ 0 ดึง 8 ลงมา 8 มากกว่า 3 หารได้นะคะ 8 มากกว่า 3 หารได้อ่ะก็ท่อง 3 1 3 3 2 6 3 3 9 ได้ 2 ครั้ง 3 2 6 นะคะ จับลบกันเหลือ 2 ดึง 7 ลงมาอ่ะก็กลายเป็น 27 27 มากกว่า 3 แล้ว ก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 จับลบกันเหลือ 0 ดึง 0 ลงมาตัวสุดท้ายหารไม่ได้ก็ใส่ 0 นะคะอ่ะได้แล้วนะคะ ข้อนี้หารลงตัวตรวจสอบเอาผลหาร คูณตัวหาร ต้องเท่ากับตัวตั้ง เด็กๆก็จะได้เป็น 18,290 คูณกับ 3 3คูณ0ได้ 0 9 3 27 เศษ 7ทด 2 3 2 6 7 8 3 8 24 เศษ 4ทด 2 3 1 3 เป็น 5อ่ะตรงไหมตรง ดังนั้น 54,870 เนี่ย หาร 3 เท่ากับ 18,290 จริงนะคะ อันนี้คือการหารยาว เดี๋ยวเราไปดูการหารสั้นอีกข้อหนึ่งไปดูวิธีการหารอันนี้เขาให้หารแบบหารยาวเหมือนกันใช่ไหมไปดูอันนี้นะคะ เขาให้นักเรียนหาผลหารแบบหารสั้นคุณนิวันต้องลงผิดอันแน่เลยเวลาเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ หารแบบหารสั้น เครื่องหมายหารหงายท้องลงด้านล่างแบบนี้ออกชึบตัวตั้งคือ 51,400 514,257 แล้วหารด้วย 5 นะคะ อ่ะ5หาร5ได้1ครั้ง1หาร5ไม่ได้ ใส่0แล้วทดไว้หน้า4เป็นเลข1นะคะ เพราะว่าอันเนี้ย1ลบ0ก็ได้1ก็เป็น14ใช่ป่ะ14ลบ5เอ้ยขอโทษ14หาร5ได้5 1 5 5 2 10 14ลบ10ก็เหลือตรงนี้เป็นเลข4 42มากกว่า5หารได้ก็5 8 40เอา42ลบ40ตรงนี้ก็เหลือ2ก็เป็น25 25หาร5ได้5ครั้ง เอา7หาร5ได้1ครั้ง7ลบ5ก็เหลือเศษ2อันนี้คือคำตอบ ตรวจสอบนะคะ ผลหารตรวจสอบนะ ผลหาร คูณตัวหาร บวกเศษ ต้องเท่ากับ ตัวตั้ง ผลหารคือ102851คูณ5โอ้ย คูณ5บวก2อ่ะครูคูณก่อนสิครูคูณในกระดาษทดให้นะ102โอ้ย102851คูณ5บวก2อ่ะได้ เท่ากับ514257นะคะ จริง ดังนั้น514257หาร5เท่ากับ102851เศษ2เด็กๆก็ตอบมา โอเค อ่ะ ไม่ยากเลยการบ้านวันนี้ครูให้ทำแค่4หน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันถ้ามีสดวันจันทร์บ่ายโมงตรง แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เดี๋ยวรอคลิป YouTube เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ